ครับเตรียมจัดส่งแล้วครับผมนะครับ อันนี้จะเป็นตัว สีส้มครับผม อันนี้เป็นตัวสีเขียวบางจากนะครับแล้วก็อีกหลายตัวนะครับอยู่อีก3ตัวอยู่ข้างในนะครับนี่ไว้รอรอบส่งพรุ่งนี้ นะครับรอบส่งวันนี้ครับผม2ตัวครับผม เครื่องทำความสะอาดข้าวเปลือกนะครับผมของ Pk Small Fast นะครับผมรุ่นนี้เป็นรุ่น All New Gen 2 ของเรานะครับผมนะครับก็จะมีอยู่2สีด้วยกันนะครับผม สีแรกนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้ครับผมสีเขียวบางจากครับผมทุกตัวนะครับผมบล็อกเดียวกันหมดนะจ๊ะ นะครับตัวนี้จะนำไปใช้เรื่องของ ทำความสะอาดข้าวเปลือกนะครับผมนะครับข้าวปลูกนะครับผม ข้าวก่อนขึ้น เครื่องสีข้าวนะครับผมนะครับข้าวไก่นะครับผมนะครับก็เครื่องนี้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผม นะครับ สเปคของตัวนี้นะครับผม กว้างยาวคูณสูงนะครับผม ตัวโครงนะครับผมกว้าง66เซนนะครับผมความยาวนะครับผมจากหน้าถึงหลังนะครับผม190เซนนะครับผมแล้วก็ส่วนสูงจากพื้นถึงกระบะด้านบนที่เทข้าวนะครับผม145เซนนะครับผม นะครับผมตัวนี้นะครับผมจะติดตั้งล้อนะครับผม2คู่หน้าเป็นล้อตายนะครับผม2คู่หลังเป็นล้อเป็นนะครับผม จะสะดวกในการขนย้ายนะครับผมจัดเก็บหรือออกไปใช้งานได้ ง่ายขึ้นนะครับผมสะดวกขึ้นนะครับผม มอเตอร์เป็น ขนาด ขออนุญาตดับก่อนนะครับผมมอเตอร์นะครับผมเป็นขนาดครึ่งแรงนะครับผม ใช้กับไฟบ้านนะครับผม ไฟ1เฟสนะครับผม220นะครับ กินกระแสอยู่ที่400วัตต์นะครับผมนะครับจากในภาพนะครับผม 0.4 วัตต์นะครับ นะครับก็คือ400วัตต์นะครับผม นะครับขนาดครึ่งแรงนะจ๊ะนะครับผมรุ่นนี้จะประหยัดไฟนะเพราะว่ากินไฟน้อยต่อชั่วโมง <laughs> นะครับก็กินไฟต่อชั่วโมงก็คือประมาณสักครึ่งหน่วยนะครับผมจริงๆมันก็ ไม่ถึงครึ่งหรอกมันแค่400วัตต์เนาะแต่ครึ่งหน่วยก็500วัตต์โดยประมาณนะครับ นะครับเบเกอร์นะครับเป็นของอย่างดีเลยนะครับผม นะครับตัวนี้จะเป็นตัวผมใส่เป็นตัว10แอมป์ไปให้นะครับผมเผื่อ <laughs> จริงๆก็ไม่ต้องใส่ขนาดนี้ก็ได้ครับ5แอมป์ก็ได้นะครับพอนะครับผม เผื่อไปใช้งานอย่างอื่นนะครับต่อพ่วงอย่างอื่นนะครับ นะครับ ส่วนนี้เป็นตัวสีส้มนะครับทุกอย่างบล็อกเดียวกันหมดเลยนะครับผม นะครับตัวตะแกรงนะครับผมจะมี2ชั้นของผมจะเป็น2ชั้นนะครับผมความหมายของ2ชั้นก็คือชั้นแรกจะเป็นตะแกรงรูสล็อตนะครับผมตะแกรงรูยาวนะครับผม 2.50 นะครับคูณ20นะครับแล้วก็อีกชั้นนึงเป็นตะแกรงรูกลมนะครับผมเป็นเบอร์8นะครับผม นะครับแล้วก็ชั้นสุดท้ายเป็นชั้นทึบนะครับผม นะครับ นะครับชั้นบนสุดนะครับรูสล็อตนะครับข้าวจะเล็ดลอดลงไปนะครับไปสู่ชั้นที่2นะครับขยะนะครับผมก็จะออกมาจากปากนี้นะครับผมด้านบนสุดนะครับผมปากที่2นะครับผมก็คือชั้นที่2นะครับ ข้าวจะลงไปชั้นที่2อยู่บนตะแกรงของเบอร์8นะครับผมพวกเม็ดหญ้าเม็ดดินเม็ดทรายที่เล็กกว่าข้าวก็จะเล็ดลอดลงไปหาที่ชั้นทึบนะครับก็จะออกมาเป็นชั้นที่3ตรงกลางอย่างนี้นะครับ นะครับผม นะครับแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับผมในเบื้องต้นของการลองข้าวเนาะนะครับผมหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับผมว่าเอ๊ะทำไมปากติดกันแล้วจะไปลองยังไงนะครับผม นะครับเหตุผลที่ทำอย่างนี้คือ1ความสวยงามนะครับผม <laughs> นะครับผมวิธีการใช้งานจริงๆก็คือลองอันเดียวพอนะครับผม ส่วน2อันนี้นะครับผมอันนี้ผมแนะนำเนาะนะครับผมให้ใช้ท่อผ้าสักอย่างนะครับสวมนะครับผมให้ลงพื้นไปนะครับผมอันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมให้ลงพื้นไปนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวรองข้าวสมบูรณ์นะครับก็จะเป็นถังหรือเป็นกระถางปูนใหญ่ๆนะครับกระบะใหญ่ๆนะครับผมเอามาลองเอาลองได้เลยนะครับผม นะครับ ส่วน2ปากนี่ก็คือใช้เป็นท่อผ้านะครับให้มันลงกับพื้นไปนะครับ ตัดมาสัก30เซน40เซนก็ได้นะครับผม นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันปลิวลงไปในที่ทางข้าวมันสมบูรณ์ของเรานะครับ โอเคเนาะในการใช้งานนี่ครับหลายท่านรู้ครับผม <laughs> นะครับ ครับจะประมาณนี้นะครับกลไกด้านล่างนะครับผม นะครับผมคันส่งนะครับผม เป็นเหล็ก แข็งอย่างดีนะครับผม นะครับนี่เป็นชุดข้อเหวี่ยงนะครับสายพานนะครับ นะครับชุดอะไรของเราทุกอย่างนะครับผมเราใช้ของอย่างดีหมดเลยนะครับผม สายพานนะครับผม นะครับสายพานเราก็ใช้ของตัวอย่างดีนะครับผมมอเตอร์ก็เหมือนกันนะครับ นะครับ สายพานใช้อย่างนี้ครับ เน้นทนทนนะครับผมทนทนเลย10 ปี <laughs> นะครับ นะครับเพราะตรงนี้มันไม่ได้ใช้งานหนักนะครับ ส่วนมอเตอร์ก็ใช้ของอย่างดีนะครับผมของแบรนด์ติดตลาดเลยนะครับผม นะครับหลายท่านอาจจะถามนะครับว่าทำไมไม่เอาไปดึงแรงเลยนะครับผมสิ่งแรกก็คือมันเปลืองไฟนะครับผม มันเกินไปนะครับหมายถึงว่ามันใช้มอเตอร์ที่แรงเกิน กำลังมันเกินมันก็กินกระแสเยอะเกินนะครับแล้วก็จะเปลืองไฟนะครับผมอันนี้ครึ่งแรงนะครับเหลือเฟือแล้วครับผม นะครับเพราะว่าของเราเนี่ยเป็นระบบทดกำลังเนาะ นะครับผม จริงๆก็คือครึ่งแรงเรามาปั่นแค่พัดลมเนี่ยพัดลมเรามันก็นิดเดียวเองนะครับ มันไม่ได้ว่าเป็นของหนักหน่วงนะครับผม แล้วก็มาอีกฝั่งนี้นะครับ มันเป็นระบบของทดกำลังนะครับผมที่จะประสานตะแกรงเนี่ยนะครับ นะครับเล็ก ขับใหญ่เนี่ยนะครับผมมันเลยเบาแรงมากนะครับผมเราถึงใช้แค่ครึ่งแรงก็พอนะครับ นะครับ รูปลักษณ์ก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ส่วน ที่กระบะใส่ข้าวนะครับผมมันจะอยู่ประมาณเทียมลำคอเราของเรานะครับผม นะครับก็สรีระในการยกก็จะ ยกได้สุดตัวพอดีนะครับผมในแนวหัวไหล่นะครับ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นลิ้นปิดเปิดนะครับลิ้นปิดเปิดเราก็ใช้น็อตนะครับเราจะไม่ทำปิดปีกผีเสื้อเนาะนะครับผมเพราะว่าง่ายเพราะว่ามันจะได้ง่ายต่อการขันนะครับขันเร็วนะครับอย่างนี้ครับ ผมเคยลองใส่ไอเป็นตัวปีกผีเสื้อตรงนี้ไปเข้าไปแล้วครับ มัน <laughs> ขันยากเนาะนะครับผมอันนี้มันขันง่ายกว่าไวกว่านะครับขันล็อกปุ๊บนะครับ ที่ดึงออกมาแล้วก็ขันล็อกนะครับ เปิดมากเปิดน้อยแล้วแต่ความสะดวก นะครับแล้วก็ตัวนี้ขันล็อกนะครับ นะครับ ตัวชั้นนะครับผมก็จะใส่ตัวบางใบไว้ให้นะครับเพื่อกระจายข้าวนะครับผมพอถึงหน้างานนะครับผม อย่าผมแนะนำว่าอย่าเอาออกนะครับผมนะครับตัวนี้มีหน้าที่ก็คือข้าวลงไปเนี่ยมันจะกองเสร็จปุ๊บก็จะล้นก็จะแผ่ นะครับก็จะแผ่เต็มหน้าตู้นะครับมันจะได้ลงมาเป็นบางๆนะครับผม อัตราการดูดมันจะได้ ดูดได้ดีมีประสิทธิภาพนะครับผมข้าวก็จะเอี่ยมนะครับผม จะได้วนแค่รอบเดียวจบนะครับผมต้องแน่มาลงวน2รอบนะครับ นี่ในกรณีที่ข้าวบาง ข้าวเนาะนะครับ นะครับแนะนำว่าอย่าเอาออกนะครับผมนะครับแล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับผมเป็นตัวปิดเปิดนะครับผมปิดเปิดเพื่อจะเบาลมนะครับผม หลักการของตู้ลมนะครับผม ลมจะเข้าด้านหน้า 100% นะครับผมถ้ากับว่าลบแรงนะครับคราวนี้เราต้องทำยังไงนะครับผมเพื่อจะเบาลมก็คือเปิดนี่แบบฝานะครับต้องสองข้างนะครับเปิดอย่างนี้ครับผมเปิดมากเปิดน้อยนะครับ ได้ตามความพึงพอใจความสะดวกนะครับผม เปิดมากก็เบาลมก็จะเบา มากนะเปิดน้อยลมก็เบาน้อยนะครับผมเปิดเท่ากันนะมีสองฝั่งฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา นะครับ ตัวนี้นะครับผมเปิดจะเท่ากันนะครับผม นะครับ นะครับเบื้องต้นการใช้งานนะครับผมเอาข้าวใส่เนาะนะครับแล้วผมขอแนะนำว่าให้เปิดฝานี้ก่อนเลยเปิดให้สุดเลยนะครับสองข้างนะครับผมแล้วค่อยมาเปิดข้าวนะครับให้ข้าวนะครับมันไหลลงนะครับให้มันเต็ม แผ่หน้าตู้นะครับผมพอเสร็จปุ๊บเราก็ล็อกไว้เนาะนะครับ เราค่อยมาปิดไล่ความแรงนะครับผมก็ค่อยปิดลงมาเรื่อยๆไล่ระดับมาเรื่อยๆก่อนใช้งานก็เปิดอย่างนี้ครับผมเปิดไว้ก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวข้าวลงมาเสร็จปุ๊บมันถ้าเราปิดไว้ลมมันดูดแรงเนาะนะครับผมเวลาเราปิดปุ๊บเนี่ย ข้าวไม่ลงมาเป็นก้อนไปเลยก็แล้วแต่นะเดี๋ยวมัน มากับลมนะครับเดี๋ยวมันมาค้างอยู่ในนี้มากับลมนะครับเปิดไว้ก่อนนะครับผมเปิดข้าวไหลข้าวทำงานเสร็จปุ๊บก็ค่อยไล่ความแรงลงนะครับผมแล้วก็ค่อยปิดนะครับยิ่งปิดลมยิ่งแรงขึ้นนะครับผมเพราะว่าลมเนี่ยมันจะเข้าหน้าตู้ 100% นะครับผมถ้าเราเปิดเนี่ยลมก็จะถูกแบ่งนะครับผมถูกแบ่งเข้าด้านนี้บ้างเข้าด้านหน้าบ้างนะครับผม เนาะนะครับ นี่ก็เป็นส่วนด้านหลังนะครับ คราวนี้ไอตัวตู้ลมนะครับผมมันมีตัวดักข้าวเป็นกระพุ้งแก้มอยู่นะครับผมในกรณีที่เป็นเมล็ดข้าวที่มัน มากับลมนะครับผมบางทีมันมาเล็ดลอดกับลมได้เนี่ยครับผม มันก็จะมาตก ในกระพุ้งแก้มนี้นะครับผมมันแค่จำนวนหนึ่งนะครับผมนะครับแล้วก็มันก็จะมีพวก ขี้ลีบนะครับผมข้าวครึ่งเม็ดอะไรเนี่ยมันก็มาตกนี่เหมือนกันนะครับผมบางส่วนก็ไปกับลมนะครับผมบางส่วนก็ตกอยู่ในนี้เป็นกระพุ้งแก้มอยู่นะครับ ผมก็จะเจาะรู นะครับในส่วนเป็นด้านท้องเนาะนะครับเนี่ยผมก็จะเจาะรูไว้นะครับผม นะครับเพื่อทำความสะอาดนะครับผมใช้งานทุกครั้งนะครับผม เนาะนะครับหลังการใช้งานทุกครั้งนะครับผมทำความสะอาดด้วยนะครับผมจะเขี่ยออกก็ได้นะครับตอนนี้ผมเจาะด้านล่างนะเมื่อก่อนจะเจาะด้านติดกับท่อลมออกตรงนี้นะครับผมจะหยอดเจาะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมมีลูกยางอุดไปอยู่นะครับผม เนาะแบบนี้เนาะเนี่ย นะครับ ใช้งานเสร็จเอาออกด้วยนะครับขยะด้านในนะครับผมเขี่ยออกก็ได้หรือลมเป่าก็ได้หรือก็แล้วแต่นะครับผม นะครับ ครับเพื่อ ครับเหตุผลเพื่อไม่ให้ ข้างในเนี่ยมันอมความชื้นนะครับผมเผื่อมีความชื้นเนี่ยมันจะเป็นสนิมนะครับเพราะว่าโครงสร้างพวกนี้เป็นเหล็กนะครับ หรือหนูอะไรมันเข้าไปเนี่ยมันฉี่ใส่อะไรเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นสนิมได้นะครับ นะครับ โอเคเนาะ นะครับรีวิวการใช้รีวิว เครื่องก็ประมาณนี้นะครับผม นี้พอดีผมจะเอาไป ให้ ผู้เขาที่ไปสั่งไว้นะครับผมก็เลยไม่เอาข้าวลองให้ดูเนาะนะครับผมคลิปกันก่อนนะครับผมทดสอบไว้ได้ไว้หลายคลิปแล้วนะครับผมก็ลองย้อนไปดูนะครับผม เนาะนะครับการใช้งานจริงนะครับ อันนี้ผมเอาข้าวลองไม่ได้เดี๋ยวงานข้าวมันเปื้อน <laughs> นะครับเดี๋ยวสีทะลุทะลอกอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็เป็นงานอีกนะครับ เนาะนะครับวันนี้คลิปนี้ผมก็มาแค่เอามา ให้ผู้ชมนะครับผมได้มาทำความรู้จักกันนะครับผมว่าสเปคเครื่องของเราเป็นยังไงบ้างนะครับผม เนาะนะครับการใช้งานมันก็เหมือนใช้งานปกติทั่วไปแหละครับผมเอาข้าวใส่เปิดเครื่องแล้วก็เอา อะไรมารองข้าวแค่นั้นเองนะครับผมไม่ได้ยากนะครับผมการเก็บก็คือเนี่ยมีล้อเนี่ยก็เข็นเก็บเข้าที่เข้าทางนะครับหลบฝนหลบแดดนะครับผมแล้วมอเตอร์เนี่ยอย่าไปตากฝนนะครับมันไม่ได้กันหมอกกันน้ำนะครับผม นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ถ้าในกรณีที่รับจ้างเนาะนะครับ ในกรณีที่รับจ้างนะครับก็ ส่วนมากเนี่ย เพื่อนบ้านเนาะนะครับที่เขาจะเอาข้าวมาให้เรา ทำความสะอาดให้เนี่ยนะครับผมมาคัดพันธุ์ข้าวให้เนี่ยนะครับก็คือ ให้เขาอยู่บนรถเนี่ยเนาะไม่ต้องเอาขนลงมานะครับแล้วก็เข็นเนี่ยครับไปเทียบข้างเลยนะครับผมคนอยู่บนรถนะครับแล้วก็เทลงใส่กระบะเนี่ยเอาเนาะนะครับปุ๊บเนี่ย นะครับจะง่ายดีสะดวกดีนะครับผมอันนี้คือเหตุผลที่เราใส่ล้อด้วยนะครับผมก็คือง่ายต่อการใช้งานเข็นนะครับผมเข็นไปใช้งานนะครับ นะครับผมโอเคเนาะนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็มีจะประมาณนี้นะครับผมที่จะมาแนะนำกันนะครับ ให้ทำความรู้จักกันนะครับผมนะครับ ครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่างปุย Pk Small Fast นะครับก็ขอตัวไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวรายละเอียดนะครับผมฝากไว้ใต้ลิงก์เนาะนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับติดต่อผมมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยว ฝากรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับผมพร้อมสเปคนะครับผมโดยคร่าวๆนะครับ นะครับถ้าติดต่อสอบถามเรื่องรายละเอียดต่างๆนะครับผมก็สามารถติดต่อโทรเข้ามาถามได้นะครับผมผมฝากไว้ใต้คลิปเนาะนะครับผม คลิก ใต้ ใต้คลิปนะครับมันจะมีเลื่อนลงมานะครับผมนะ โอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ